เป็น Red Bar ที่ทุกคนเขาพูดถึงพี่
นี่
อันนี้เขาต้องก่อนเข้าต้องตรวจบัตรปะวะแอน
อันนี้อันนี้เป็นตามหลักฮวงจุ้ยคือพี่คิดเขาคิดว่าตรุษจีนเขาจะมาไหว้ตรุษจีนตรงนี้
ไม่ใช่คือว่าในในตำนานสมัยก่อนก็ในยุคแบบว่า
อ่า
เก้าสิบ
มันมี
มันจะมีบาร์อยู่บาร์บาร์หนึ่งก็คือเขาชื่อว่า
ไปไปไป
Red Bar
เออ
อะไรอย่างนี้แล้วก็พอดีคือจริงแล้วมันก็ไม่ได้อยู่ในสมองมานานมากแล้วล่ะแต่
เข้าแล้วเหรอ เข้าแล้วเหรอ
เออ
ว่าพอเรามาจะทำบาร์ปุ๊บเอ๊ะเลือกสีอะไรปุ๊บไม่ต้องคิดเลยอยู่ดีก็เด้งมาว่า
ทีหลัง
Red Bar นี่ตอนแรกเขาไม่ว่าอะไรเขาไม่ว่าอะไรเพราะว่าแดงมันมีหลายเฉดถูกไหม
คือ
โอ้ยโอ้ยดีขึ้นเยอะเลย
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงตอนนี้แข็งแรงแล้ว
ยังโอเคแล้วฮะดีขึ้นนะฮะมีแดงเบอร์กันดี้มีแบบแดงพาสเทลมีแดงอะไรเงี้ย
ให้เลือกอ่ะแอนก็เลือกแดงเบอร์กันดี้อ่ะแดงไวน์แดงแดง red wine อะค่ะเปิดบ้านเขาก็ดึงกระดาษออกก็คือแดงกรีดกรีดกรีดคือเราถึงขั้นบอกว่าเออฉันไม่เลือกแล้วฉันเลือกไปก็เท่านั้นแหละ
แดงเข้มเข้ม
เท่านั้น
เขาก็บอกเฮ้ยเธอเธอต้องมีส่วนร่วมพอเลือกเสร็จไม่ใช่ที่เลือก
เธอไม่มีส่วนร่วม
ที่จับที่จับที่จับ
detail ที่จับก่อน
เออทำไมทำไม
เกลียดมากเกลียดมากเนี่ยเป็นอะไรที่ทะเลาะกันแบบรุนแรงเลยเพราะว่าคำ
มันเกี่ยว มันเกี่ยว
อืม
ว่าบาร์มันก็ต้องแน่นอนมีดื่มมีกินมีอ่ะแล้วคนเมาอ่ะกับไอ้อย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าคนเมามันก็ต้องรู้จักระวังตัวก็เลยบอกดูตัวเองก่อนไหมเวลา
อืมอืมอืม เอาเอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ยย้ายห้อง
เออ
อันนี้เนี่ยเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยคุณ
อันนี้สบายอันนี้เย็น
ครับ
ชาคริต
เลย
ผม
คร
ครับ
ครับ
เฮ้ยัสีนี้ผมชอบ
บ อันนี้ดีมาก
ครับ
ถามก่อนห้องนี้คุณภรรยาชอบหรือยัง
อ่ะ
ห้องนี้เป็นห้องแรกที่เสร็จค่ะแล้วแอนแบบแบบโอ้โหแบบเฮ้ยเธอมันสุดยอดมากมันดีมากฉันชอบมากก่อนที่จะเห็นไอ้สีแดงนะเพราะว่าเขาเอาอันนี้มาโชว์ก่อนโอเคปล่อยก่อนที่จะเห็นอันนู้นปีใหม่ที่ผ่านมาพี่คิดเขาทำทำทำอาหาร
อ่าอ่าอ่า ทำตรงนี้
ทำสเต็กทำ
ทำสเต็กทำอะไรแล้วก็
แล้วก็นั่ง
อะไรก็อยู่ตรงนี้
คน
คุยนั่ง
ตั้งแต่
ก็มานั่งปาร์ตี้
เออ
หกโมงกว่า
กันตรงนี้
เออ
จนถึงสี่ทุ่ม
เราว่าห้องนี้อยู่ได้ยาว
ใช่
นั่งคุยงานก็ได้กินข้าวไปนั่งเออ
ได้ได้หมดได้หมดครับ
ปีอะกะปิอร่อยมากเลยแล้วปลาร้า
ปลาร้าอร่อยหนูชอบ
อ่าฮะ
ปลาร้าอร่อยมากพี่พี่
จริง
ครับ
รู้สึกว่าพี่เป็นฝรั่งพี่เผ็ดอ่ะพี่ขอน้ำใส่น้ำแข็งสักแก้วได้ไหม
เออ อุ้ย
ได้เลยพี่เดี๋ยวมีเบอร์นะมาแล้วน้ำแข็งเห็นไหม
ดี
ใช่
ปึ๊บ
นะ
เสร็จปุ๊บน้ำใช่ไหมครับนาย
เลิศ อ่ะน้ำเย็นเลยค่ะเย็น
น้ำเย็นเราตั้งไปแล้วน้ำเย็นนี่ไงโคล
เอ อเจ็บเจี๊ยบเลย
ครับ
ถึงกับเขาบอกว่าหยุดเถอะหยุดหยุด
กำลังกระหายพอดีเลยฮะ
อ่าฮะ
โอ้โหนาย โอ้โห
อือหือ ดังกรึกกรึกกรึก
เป็นไงครับนาย
สดชื่นมาก เฮ้ย
ขึ้นคีย์นั้นได้ไงอ่ะ
ขึ้นขีดสูงมากเลย เมื่อก่อนเป็นมารายาแครี่
อ่ะสดชื่นหรือยัง
สดชื่นแล้ว
ตอนนี้ชั้นหนึ่งเคลียร์แล้วเดี๋ยวขอไปดูชั้นสองหน่อยดีกว่า
ครับผม
ได้หรือเปล่า
ได้เลยครับผม เอาไปตรงนี้เลยไป
ไหนห้องอยู่ไหนครับ
อันนี้อันนี้มุมมุมนี้แอนก็ชอบมากมุมนี้แอนก็ชอบ
ห้องน้องโพก็จะ
ไหนไปดูห้องน้องโพกันดีกว่าป้าผม
อ่ะ ห้องโพอยู่ตรงนี้ครับมาตรงนี้เราก็จะเดินผ่านห้องพระครับ
เป็นไงเป็นไงโออันนี้ดีไหม
เขาเป็นมุมเป็นสัดเป็นส่วนเป็นเรื่องเป็นราวอันนี้
อันนี้ดีอันนี้ดี
อันนี้หวังว่าจะได้ใช้เร็วๆนี้
เดียว
อันนี้ห้อง
เราเรียกห้องชมพูเพราะว่า จริงๆเม็ดสีที่เราเลือกเนี่ยคือถ้าเกิดพอสี warm มันจะมีความเป็น
เม็ดสีป่ะ
pink ขึ้นมา
คือทำไว้แบบ อยากได้ลูกสาวแต่ยังไม่มาสักทีก็
ยังไม่มาใช่
เดี๋ยวก็มา
เลยแบบว่าใช่
อยู่ในกระบวนการทำ
ก็ไม่รู้ว่าก็
อ๋อ ธรรมชาติ
ใช่อ่ะทีนี้ทีนี้มีพระเอกเขารออยู่ตรงนั้นอ่ะ
อ่ะอ่ะ พี่พี่เขารออยู่อันนี้อันนี้ห้องเขาอันนี้เราจะอันนี้ห้องชมพูนี้จะเรียกห้องฟ้าเพราะฟ้าจริงๆ
สองสามไปเร็ว
ห้องฟ้าเพราะว่าเขาเป็นคน
อันนี้ อันนี้ห้องใคร
ห้องใครครับ
ห้องหนู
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 เอ็น
นี่คือ
ยัง
ยัง
ห้องที่สวยมากมีแต่ท้องฟ้า
เขาเลือกเอง
ใช่เขาเลือกเองด้วยเขาเลือก
และ
เหรอ
เองด้วย
แล้วนอนยังไงนอนยังไงนอนกับแม่
แม่นอนบนนี้แล้วกัน
อ๋อแม่นอน
แม่นอนบนนี้ หุยดูดิมีรูปแมวด้วยอ่ะนั่นล่ะ
อูฐไม่ใช่แมว
เออนี่ไงชอบอย่างนี้ชอบอย่างนี้
แต่ถือว่าคุณก็คุณก็เตรียมไว้กะเขาโตเลยถูกไหมหมายความว่า
ใช่ส่วนห้องลูกส่วนใหญ่จะต้องเป็น sharing พอโตขึ้นไปเราก็
อ๋อจะโชว์ระเบียง
เขาคงไม่อยากแชร์ห้องน้ำกันหรอกหรือว่าใครก็แล้วแต่
ใช่
ใช
เราคิดว่าก็ทำไปก็ทุกห้องก็จะมีเป็น
่
เป็นห้องน้
ห้องน้ำอ่
walk in ของเขามี
ำ
า
ห้องน้ำแต่ระเบียงระเบียงจะออกไป
อันนี้จะโชว์อะไร
เขาเขาจะโชว์ค่ะ
แชร์กันข้างนอก
เออพี่น้องก็จะมาซ่ากัน
ดีอันนี้ดี อันนี้ดีเลย
ก็อีกหน่อยก็เป็นที่สถานการณ์ของเขาเขาโตขึ้นเขาอยากจะอะไรก็
อะไรก็ว่าไปอยากดูงานโพแล้วว่าอยู่ไหนอะไม่รู้
ลุงอยากเห็นน่ะ
อยู่ในห้องโพอ่ะไปดูพาไปดูรูปโพหน่อยตรงไหนครับ
ที่ห้องเขาใช่ไหม โพ ถ้าลุงเอาสีให้แล้ววาดที่กำแพงใหญ่ๆเนี่ย
เดี๋ยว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 
ทางไหนลูก ทางนี้ลูกทางนี้ลูก
สามอันเนี้ย
อันไหนครับ
สามอันเนี้ย
นี่เหรอนี่เหรอ อู้ขอดูหน่อยได้ไหม ปึ๊บ หุย สวยมากๆเลยอะแล้วอันนี้ด้วย
ใช่ อันนี้ด้วย
ไหนแล้วโอ้ยเราก็ไม่ได้ถ่อมตัวเลยนะลูกนะเออเราก็ไม่ธรรมดาอันนี้ด้วยเหรอลูก อ่านี่มามามานี่มานี่มานี่
เองเอง
อ่าแล้วร้องเพลงอะไรครับนี่ตอนน้อง
ดูดู
โอ้ยร้องเพลงเพราะด้วยนะอ่ะโพแนะนำหน่อยอันไหน
เองเอง
อันนี้คือ
เองเอง
นี่งานเขาหมดเลย ถ้าให้เลือกหนึ่งรูปโพชอบรูปไหนลูก
อันนี้ก็คือชิ้นนี้ก็คือตอนนี้คือแบบแฟนคลับขอประมูล
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ค่ะช่วงปีใหม่บอกให้วาดให้เป็นของขวัญให้พ่อเขาบอกงั้นเขาขอเลือกรูปพระพิฆเนศวาดให้เป็นของขวัญวันปีใหม่ให้พ่อแล้วก็เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ให้พ่อเขาแต่รูปนี้ใช้เวลาวาดสามวันเลยค่ะอย่างรูปอื่นยังแบบ
แล้ววะ
เบาๆ
Down
สวยมากครับ
ใช่ครับพ่อเขาเก่งพี่
ประหลาดใจตรงที่เด็กวัยเนี้ยคือกล้ามเนื้อมัดเล็กกับมือของ
ค่ะ
แล้วเขาเป็นคนที่ดีดอย่างนี้ทั้งวันนะแต่ว่าพอพอไปถึงวาดรูปอ่ะมันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขาแบบสะกดจิตแล้วแบบมีสมาธิใช่พี่
เขาอะ อาจจะยังไม่พัฒนาเท่าไหร่นะ มีสมาธิใช่ไหมเออเฮ้ยเก่งมากเลยลูก
ผมก็ตกใจเหมือนกันวันแรกที่ไปไปไปคลาสแล้วแบบแม่ส่งรูปมาให้คือรูปไหนนะแม่รูปรูปนี้
นี่วันแรกเหรอเนี่ยที่ไป
วันแรก วันแรกพอไปรูปที่สองคือไปรูปนี้
โอ้โห
วันนี้เริ่มละเอียดแล้วเริ่มละเอียดแล้ว
ใช่ฮะแล้วก็ไปรูปนู้น
โอ้โห
มารูปนี้อ๋อแล้วจะมีก้านกล้วยก้านกล้วยซึ่งประมูลไปแล้วอันนั้นประมูลเพื่อช่วยช่วยเอ่อ
คนตาบอด
ใช่ช่วยคน
ใช
อืมเก่งมาก
ตาบอ่ด แล้วก็ค่อยมานี้มาอันนี้แล้วก็สุดท้ายมาจบที่พระพิฆเนศ
เก่งมาก
ก็จะมีมูลนิธิมาขอไปเรื่อยๆว่าขอไปประมูลช่วยการกุศลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยเคยพูดกับเขาไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าโพสิ่งที่โพทำแบบเนี้ย
อืม
วันหนึ่งอ่ะอาจจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆก็ได้นะลูกขอให้หนูวาดด้วยความตั้งใจให้หนูใส่ใจเข้าไปแล้วมีเพจ มาขอไปว่าขอประมูลแล้วเขาก็ประมูลได้สองหมื่นสองเลยนะ
โอ้
ฮะ
ใช่
เนี่ยนะ
ตีท้ายครัว